กับศิลปินกลุ่มนี้ขอต้อนรับด้วยตอนนี้เขาอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีต้น AF ด้วย
สวัสดีครับ
นี่ครั้งที่สองแล้วที่เราได้พูดคุยกัน
ใช่แล้วครับ
นี่ทักทายชาวอสมทตรังหน่อยเร็ว
ฮัลโหลไม่ค่อยได้ยินเลยครับพี่
โอ้โอวันนี้รู้สึกเป็นอะไร โอเค ชัดเจนไหม
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินแล้วครับ
ทักทายชาวอสมทตรังหน่อย
สวัสดีชาว MCOT Radio ตรังนะครับสวัสดีทุกคนเลยครับ
ค่ะ วันนี้มากับซิงเกิลนี้เลย บอกตรงว่าได้รับกระแสตอบรับดีมาก
ครับ
เป็นยังไงบ้างสำหรับการทำงานซิงเกิลล่าสุด Come On นี้
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล เป็นยังไงบ้างเอ่ยการทำงานกับซิงเกิลล่าสุดนี้
อ๋อได้ยินแล้วครับโอเคซิงเกิลนี้นะครับทำงานก็สนุกมากครับ
อ่ะ อืม
ตั้งแต่ออกไอเดียแล้วก็เราอยากจะได้เพลงเร็วสักเพลงหนึ่งเพราะว่า
อืม
เราก็ปล่อยเพลงช้าออกมา2เพลงแล้ว
ใช่
เราก็เลยมันน่าจะทำอะไรที่ เป็นตัวเราเป็นสไตล์เราก็เลยทำมาเป็น
อืม
Motown soul นี่แหละครับเป็นจังหวะแล้วก็แบบ rock and roll ให้พอแบบ
อืม
เต้นได้โยกได้อะไรเงี้ยครับ
อืม คือเดิมทีคือเราชอบอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
อืมแล้วเป็นไงกระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
แต่เรารับดีครับหลายคนก็บอกว่าชอบแบบเพลงแบบชอบ sound แบบนี้มากไม่ค่อยได้ยินอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบ
อืม
เพลงแบบว่าเท่ดีอะไรเงี้ยครับ
อืม จะบอกว่าที่ตรังเนี่ยถามมาเยอะมาก
<laughs>
เยอะมาก เยอะมาก เนี่ยมี SMS มาขนาดยังไม่เข้ารายการ
แฟนคลับบอกว่านี่ชอบมากแบบเปิดทีไรเต้นแบบหัวโขกไมค์ทุกทีเลยอะไรอย่างงี้
ใช่ <laughs> ตั้งแต่แบบว่าวันแรกที่มาเลยอ่ะ มี SMS มาบอกว่ามารอหนุ่มหล่อเก่งนิสัยดีมีเวลาให้พี่ต้นธนสิทธิ์แน่นอน นี่รอต้อนรับพี่ต้นเยอะมาก เคยเจอตัวจริงพี่ต้นหล่อน่ารักเป็นกันเองมากด้วย
มาก
นี่ SMS เยอะมากเลยอ่ะ จริงนะ แล้วก็เนี่ยซิงเกิลบอกว่ารอฟังรอฟังวันนี้รอฟังพี่ต้นร้องเพลงสดๆให้ฟังด้วย
ได้เลยครับ
อืม เป็นยังไงบ้าง พูดถึงการมีส่วนร่วมในการทำซิงเกิลล่าสุดนี้หน่อย
ก็ส่วนร่วมก็น่าจะเป็นเรื่องของ reference เพลงอะครับเราเองก็จะถือว่าโชคดีก็ได้มีโอกาสที่จะบอกทางทีมงานว่าเนี่ยเราอยากได้เพลง
อ่า อืม
sound ประมาณอย่างนี้อย่างนี้แบบ ชอบกลิ่นอายความเป็น Motown ความเป็นแบบว่าย้อนยุคย้อนยุคหน่อยความเป็นวินเทจหน่อยอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็
อืม ใช่
บอกเขาไปแล้วก็เลือกเพลงไปให้เขาเขาก็ทำออกมาได้อย่างที่เราต้องการอะไรเงี้ยก็ถือว่าแบบโชคดีแล้วก็สนุกสนานมากๆในการทำงานอะไรเงี้ยครับ
อืม คือแบบว่า เราชอบแล้วเราก็เลยเต็มที่แล้วแบบว่ามีลูกเล่นเยอะมากนะเพลงนี้ที่ฟังแล้วแบบเอ้ยปลื้มอ่ะ
ใช่ครับ
คือฟังครั้งแรกแล้วเฮ้ยชอบอ่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
อืมเนี่ยแล้ว MV มีคุณผู้ฟังถาม MV มาด้วย
MV ใช่ไหมครับก็จะเริ่มถ่ายเดือนหน้าแล้วครับเดือนตุลาคมครับ
อ่ะ อ่า เล่นเองด้วยไหมเนี่ย
เล่นเองครับเล่นเองครับ
คอนเซปต์ MV เป็นยังไงเอ่ย
คอนเซปต์ก็น่าจะเป็นอันนี้ยังไม่ชัวร์นะครับแต่ว่าก็น่าจะเป็น อารมณ์สนุกสนานมีคนมาเต้นรำเต้นรำเลยน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับที่คิดที่วางภาพเอาไว้ครับ
อื เพลง Come On นี่คือแบบว่า มารักกันเร็วๆหรือเปล่าประมาณนั้นไหม
ใช่ครับมันก็เป็นเหมือนอารมณ์ที่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่า คนคนนี้ชอบเราอยู่แต่ว่าเขายังฟอร์มอยู่ยังลีลาอยู่ยังเยอะอยู่เลย
อืม อืมเล่นตัวประมาณนั้น
ใช่เราก็เลยแบบมาเหอะมาเร็วๆรู้ว่าชอบอะไรเงี้ยมา
โอ้
แล้วเถอะอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
อืม จะบอกว่าเนี่ยคนส่ง SMS มาเยอะมากเลยคุณผู้ฟังปลื้มมากเลยนะบอกว่าเนี่ย พี่เกียวเปิดคัมมอนหนูก็รอเต้นไปเต้นไปหายไป2 กิโลแล้วอ่ะ
<laughs> ครับ
โอ้โหคือแบบว่าเนี่ยซิงเกิลมาแล้วได้กระแสตอบรับปลื้มใจนะ
ปลื้มใจครับ
อืม
ทำให้มีกำลังใจในการที่จะทำซิงเกิลต่อไปครับ
อืม ใช่แล้วเป็นไงคือได้ on tour หรือว่าไปไหน ไปคอนเสิร์ตหรือว่า campus อะไรที่ไหนบ้างหรือยังเอ่ย
ใช่ครับก็เมื่อวานนี้เลยครับเพิ่งไปทัวร์อีสานมาครับ
อ่ะ อื
ใช่เพิ่งกลับมาเมื่อวานเลยแล้วก็วันนี้ก็เลยมา
ม
phone in ต่อ
โอ้โห
ครับ
ถือว่าทำงานหนักคือเต็มที่เลยให้คุณผู้ฟังแบบว่าได้ฟังกัน
ใช่ ครับ
เป็นยังไงบ้างเล่าการทำงานที่ผ่านมาหน่อย
ก็สนุกครับก็ไปแล้วไปแต่ละที่ก็น้องๆก็จะให้การตอบรับดีครับแล้วก็น่ารักแล้วก็ให้ความสนใจพวกเรามากกรี๊ดกันโอ้โหเสียงดังมากอะไรอย่างนี้
อืม โอ้โห
ก็แบบน้องๆไม่ค่อยได้เจอเราอะไรเงี้ยพอเขาได้เจอเรา
ฟังแล้วแบบ
ทีนึงเขาก็จะดีใจก็แบบเนี่ยเคยดูในบ้าน AF อะไรเงี้ยวันนี้ได้เจอแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืมคือแบบรู้สึกปลื้มใจนะแล้วแบบเอ้ยมีคนแบบว่าปลื้มเราแล้วก็บวกกับว่าเออการทำงานของเราแล้วแบบเราทำแล้วเราชอบแล้วออกมามีกระแสตอบรับอย่างเงี้ยมันชื่นใจอ่ะ
ใช่ ใช่ชื่นใจมากครับ
อืมอ่ะ SMS บอกว่าพี่ต้น เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวบอกว่าแฟนเพลงสูงวัยฝากบอกลูกต้นว่าถูกใจคอมมอนมากได้บริการเขาเรียกว่าข้อต่อทุกส่วนในร่างกายเลือดไหลปรี๊ดๆเลยอ่ะ จริงๆนะคือแบบเนี่ยมีคุณผู้ฟังบอกว่าฝากพี่ต้นค่ะมีผลงานมา3ซิงเกิลแล้วเพลงไหนร้องยากที่สุด อืม
เพลงไหนร้องยากที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
จริงๆแล้วก็ร้องยากหมดทุกเพลงเลยนะ พี่ก็ยังสงสัยตัวเองเลยว่าจะร้องให้มันยากทำไมนะครับ
อืม เออ
แต่ก็ยากไปคนละแบบครับมันก็
อืม
อย่างเพลงคมอนนี่ก็ต้องใช้แรงเยอะพอสมควรแล้วก็หายใจให้ทันอะไรเงี้ยครับเพราะว่ากันเนื้อเยอะแล้วก็ร้องติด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 กันเยอะ
อืม อืม
อะไรเงี้ยครับอย่างเพลงจักรวาลก็ร้องยาก ยากหมดเลย
อืมเออเนาะเป็นคนละแบบไป เนี่ยมี SMS ถามว่าถ้ารักใครพี่ต้นจะบอกรักเขาก่อนหรือเปล่าคะ หาก หนูรักพี่ต้นมากที่สุดในจักรวาลค่ะจุ๊บจุ๊บ
ถ้าจริงๆแล้วต้องบอกว่าเราเองเป็นคนที่ เป็นคนแบบในเพลงคมอนเลยนะว่า
อืม
เราเป็นคนเยอะเป็นคนลีลาอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่เราเพลงเราอาจจะบอกว่าให้มาแต่ถ้าเป็นตัวเราจริงๆเราคงจะแบบก็คงฟอร์มเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ใช่
อืมใช่นี่ไงมี SMS ถามมาเรื่องหัวใจพี่ต้นเป็นยังไงบ้างคะ <laughs> เรื่องหัวใจพี่ต้นเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ หัวใจตอนนี้อุ้ยแบบ ว่างมากๆว่างมาแบบหลายปีแล้ว
<laughs>
ใช่ครับ
แฟนคลับเต็มหัวใจเลยตอนนี้
ใช่แต่ว่ามีแฟนคลับที่แบบว่าอยู่แบบว่าหล่อเลี้ยงเป็นเส้นเลือด
อืม
ในสี่ห้องอะไรอย่างนี้
นี่คืออยู่กับเราตั้งแต่เช้ามาจนเย็นเข้านอนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่อยู่กับเราตลอดเวลา
อืม อืม
ถ้าไม่มีแฟนคลับก็เหงาเหมือนกันครับบางทีแบบว่า พอเปิดทวิตเตอร์ไปเห็นเขาทักมาเราก็โอเคแล้ว
อืม อืมมีกำลังใจในการทำงานขึ้นละ
ไม่เหงาไม่เหงาอะไรอย่างนี้ ครับ
อืมอ่ะฝากผลงานหน่อย
ได้เลยครับก็ขอฝากเพลง
ค่ะ
Come On ไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับแฟนๆชาว MCOT Radio นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบ ก็ขอเข้ามาได้ที่ MCOT ครับ 106.25 นะครับแล้วก็เร็วๆนี้จะมี คมชัดลึกอวอร์ดด้วยครับเข้าชิงสาขาศิลปิน
อืม
เพลงไทยสากลยอดเยี่ยมฝ่ายชายนะครับก็ฝากโหวตให้ด้วยแล้วกันครับ
โอ้โห นี่เป็นกำลังใจให้
ครับขอบคุณ
หลังจากซิงเกิลนี้มีผลงานอะไรตามหลังมาอีกไหม
ก็จะมีซิงเกิลออกมาเรื่อยๆครับแล้วก็จะมีอัลบั้มเต็มครับเร็วๆนี้ครับ
อืม อืม โอเคสุดท้ายละอ่ะอยากฝากอะไรให้คุณผู้ฟังบ้าง
ได้เลยก็ขอขอบคุณแล้วกันครับขอบคุณ
จ้ะ
น้องๆขอบคุณน้องๆแฟนๆที่ตรังทุกคนที่ขอเพลงเข้ามานะครับขอ Come On เข้ามาแล้วก็ขอบคุณที่ดีเจที่
อืม
MCOT ตรังทุกคนด้วยครับที่คอยเปิดเพลงให้แล้วก็ขอโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่ด้วยแล้วกันครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็เดินทางไปไหนขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเมาอย่าขับครับ
อ่าใช่เลยสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเช่นกัน สุดท้ายร้องเพลงสักนิดนึงให้ชาว MCOT ตรังฟังหน่อย
ได้เลยครับ
โอเค
โอเค Come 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 on ถ้าหากรักรักกันพูดมาได้เลยอย่าช้าช้าเลยจะฟังให้ชื่นใจ Come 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 on ถ้าหากรักรักกันเข้ามาใกล้ๆแล้วบอกรักรักกันแค่สักคำ
เย้แค่นิดเดียวนะเนี่ย คือแค่นิดเดียวก็เหมือนกับว่าได้ฟังทั้งเพลงแล้วอ่ะ ขอบคุณต้นมากวันนี้
ไม่ บ่อยๆนะครับก็ขอเข้ามาได้ที่ MCOT ตรังบ่อยๆเลยครับ
ใช่แล้วขอบคุณมากสู้ๆในการทำงานเป็นกำลังใจให้ว่างๆเมื่อไหร่มาตรังอย่าลืมแวะมานะ
ครับ ยินดีเลยครับพี่เกียว
โอเควันนี้ขอบคุณมากเดี๋ยวไว้พูดคุยกันต่อเนาะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณวันนี้ได้พูดคุยสำหรับหนึ่งซิงเกิลล่าสุดสำหรับหนุ่มต้นธนสิทธิ์หนึ่งงานเพลง Come On ไหนๆพูดกับเขาละอ่ะจัดไปให้